มีการจัดอันดับนะคะ ศิลปินต่างชาติค่ะ ที่ได้รับความนิยมนะคะในประเทศจีนค่ะ สิบห้า อันดับแรกนะคะ มีสองสาวค่ะ นั่นก็คือลิซ่าและก็โรเซ่นะคะ ติดอยู่ในอันดับ Top สิบห้า ของเขาด้วยนะคะ โดยเป็นการจัดอันดับนะคะของ Sina Entertainment Culture Grand Ceremony ค่ะ ในประเทศจีนนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าน่ายินดีกับน้องลิซ่ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าเธอค่ะติดอยู่ใน Top สาม นะคะ ซึ่งเป็นอันดับที่สูงมากๆเลยนะ โดยอันดับที่หนึ่งนะคะ เป็นของคนคาซัคสถานนะคะ ก็คือคุณดิมาสนะคะ ซึ่งเขาก็โด่งดังในประเทศจีนมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลิซ่าค่ะอยู่ในอันดับที่สามนะคะ ส่วนศิลปินไอดอล K-pop คนอื่นๆนะคะ ก็มีติดเข้าไปด้วยค่ะ อย่าง ไอ ยู นะคะ ก็อยู่ในอันดับที่ห้าค่ะ ตามมาด้วยเซฮุนก็อยู่ในอันดับที่แปดนะคะ แบ็คฮยอนค่ะอยู่ในอันดับที่เก้านะคะ ไค เอ็กโซ นะคะ อยู่ในอันดับที่สิบนะคะ แล้วก็มีแทยังอยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดค่ะ ส่วนโรเซ่นะคะ อยู่ในอันดับที่สิบสองค่ะ ติดอยู่ในหนึ่งในสิบห้าด้วยนะคะ แล้วก็มีจีดากอนค่ะ ติดอยู่ในอันดับที่สิบสี่ด้วยนะคะ ก็ต้องขอปรบมือรัวๆให้กับพวกเธอจริงๆค่ะ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะ สองสาวค่ะ ฝ่าทะลุเข้าไปนะคะ ติดอยู่ใน top สิบห้า คนนะคะ ที่เป็นศิลปินไอดอลนะคะ ต่างชาติเนาะที่ไปโด่งดังในประเทศจีนค่ะ จนคนจีนนะเขามีการโหวตกันนะคะ แล้วก็ได้คะแนนสูงสุดขึ้นมานะคะ แล้วก็ลิซ่าค่ะติดอยู่ใน top สาม นะคะ อยู่ในอันดับที่สามด้วยค่ะ ก็มาจากข้อมูลนะคะของ Sina Entertainment นะคะ เขามีการจัดอันดับความนิยมค่ะ ศิลปินต่างชาติในประเทศของเขานะคะ ในประเทศจีนค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า